7 สัตว์หน้าตาไม่น่ารักแต่สร้างสมดุลในระบบนิเวศ 1. จระเข้ จระเข้มักรับบทตัวร้ายในหน้าประวัติศาสตร์ไทย แต่ความเป็นจริงที่เจ็บปวดคือ จระเข้ในธรรมชาติของไทยเกือบจะสูญพันธุ์และกลายเป็นสัตว์หายาก ไม่ได้พบตัวได้บ่อยๆ ในเชิงสถิติแล้วเป็นไปได้น้อยมากที่จระเข้จะทำร้ายคน สถิติปี 2551 ถึง 2556 มีจระเข้เพียง 15 ชนิดจากทั่วทั้งโลก ทำร้ายคนเพียง 1,237 ครั้งเท่านั้น และไม่ใช่สายพันธุ์ที่อาศัยในประเทศไทย จระเข้เป็นตัวบ่งชี้คุณภาพนิเวศของป่า แม่น้ำ และเป็นตัวคัดพันธุกรรมสัตว์ป่าที่อ่อนแอออกจากระบบนิเวศ พวกมันเป็นนักล่าที่มีการเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆ ตามขนาดตัว พบจระเข้ที่ไหนแสดงว่าป่ามีความอุดมสมบูรณ์ และมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างกวางเก้ง ชุกชุม 2. ค้างคาวกินแมลง ค้างคาวมีชีวิตที่ผาดโผน โดยเฉพาะค้างคาวกินแมลง มีกลไกการระบุตำแหน่งอาหารซับซ้อน โดยพวกมันใช้คลื่นความถี่สูง ส่งไปสะท้อนแมลงกลางอากาศให้กลับมาเพื่อระบุตำแหน่ง ธรรมชาติจึงพัฒนาหน้าตาแปลกๆ หูใหญ่ โครงสร้างจมูกซับซ้อน เพื่อให้สามารถส่งคลื่นเสียงได้ละเอียด บ้านของคุณเองอาจเป็นที่พำนักของค้างคาวกินแมลงก็ได้ เพราะพวกมันไม่อาศัยในถ้ำ อยู่ได้ในที่แสงรำไร ไม่ต้องมืดสนิท มีนิสัยไม่ดุร้าย ไม่ทำลายข้าวของให้ปวดหัว หากคุณชอบบ่นว่าบ้านมียุงเยอะ ค้างคาวกินผลไม้1ตัวสามารถกินยุงได้ถึง 3,000 ตัว ทำหน้าที่ควบคุมประชากรแมลงอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่แนะนำให้เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เพราะอาจเป็นพาหะแพร่เชื้อพิษสุนัขบ้าได้ หากบังเอิญพวกเขาเกาะอยู่ชายคาบ้านก็ปล่อยให้เขามีชีวิตแบบนั้นต่อไปเถอะ 3. ทากดูดเลือด ประเทศไทยมีทากดูดเลือดถึง 7 ชนิด เมื่อถูกทากบางชนิดกัดจะรู้สึกเจ็บ แต่ส่วนใหญ่เรามักไม่รู้สึกตัว อาหารหลักคือเลือดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในป่า กวาง เก้ง ควาย แพะ กบ งู เต่าบก หรือมนุษย์ แต่เราไม่จำเป็นต้องกลัวทากเกินกว่าเหตุ เพราะกว่าที่ทากจะกัดนั้นใช้เวลานานพอสมควร ถ้าพบก็แค่หยิบออก เราสามารถกันทากโดยสวมรองเท้ากันทากและพ่นยา แต่อย่าพ่นยาใส่ทากโดยตรง เพราะทากเป็นอาหารจำเป็นสำหรับนกหรือลิงในป่า อาจเกิดสารเคมีตกค้างในตัวทากได้ 4. ตุ๊กแก วิทยาศาสตร์สนใจความลับของตุ๊กแกมานาน เพราะเทคโนโลยีนาโนที่ติดตัวมากับธรรมชาติ ทำให้ตีนตุ๊กแกยึดติดกับทุกพื้นผิว โดยไม่ต้องออกแรงกล้ามเนื้ออะไรเลย เพียงนิ้วเดียวของตุ๊กแกก็สามารถรับน้ำหนักตัวได้สบาย มันจึงเป็นผู้เชี่ยวชาญฟิสิกส์ตัวยงในบ้านของคุณ ตุ๊กแกไม่ได้แพร่พันธุ์ง่ายนัก สืบพันธุ์ค่อนข้างช้าด้วยซ้ำ มันวางไข่เพียงครั้งละ2 ฟอง ปีละ1 หน ดังนั้นหากตุ๊กแกถูกจับไปจำนวนประชากรจะลดลงเร็วมาก ทั้งที่มันเป็นผู้ควบคุมประชากรที่นิสัยดีที่สุด เพราะมันช่วยลดจำนวนแมลงสาบในบ้านไม่ให้รังควานใจคุณ แถมขออยู่เงียบๆมืดๆอีกต่างหาก 5. ตะขาบ ตะขาบได้รับสมญานามว่าอัญมณีแห่งผืนดิน จากความสวยงามของสีสันและลวดลายที่เหมือนภาพศิลปะ จนระยะหลังมีผู้สนใจเลี้ยงเพื่อความสวยงาม ตะขาบน่าจะมีอยู่ในโลกประมาณ 8,000 ชนิด แต่ค้นพบได้เพียง 3,000 ชนิดเท่านั้น ล่าสุดทีมนักวิจัยชาวไทยทำให้โลกฮือฮาด้วยการค้นพบตะขาบน้ำตกที่สามารถว่ายน้ำได้รวดเร็ว กินปลาเป็นอาหาร และตะขาบก็ยังเป็นผู้ล่าเพื่อควบคุมประชากรสัตว์ป่า แม้สัตว์ขนาดใหญ่กว่าอย่างงู ค้างคาว ตะขาบก็กินทำให้เกิดสมดุล 6. คางคกบ้าน คางคกเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และการมาเยือนของหน้าฝน แต่เมื่อสังคมเมืองห่างไกลวิถีเกษตรกรรม คางคกถูกมองว่าเป็นสัตว์สร้างความรำคาญ และมักถูกรถเหยียบแบนติดล้อทุกที คางคกขึ้นชื่อว่ามีกลไกป้องกันตัวตลอดชีวิต โดยการใช้พิษจากต่อมพิษบริเวณหลังตา ตอนเป็นลูกอ๊อดก็ยังมีพิษเพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่า แต่หากเราจับคางคกด้วยความละมุนละม่อม มันจะไม่ปล่อยพิษ เพราะเราไม่ได้คุกคามมัน มนุษย์นั้นใช้ประโยชน์จากพิษคางคกได้เยอะ อย่างคางคกตากแห้งใช้ผลิตยากระตุ้นหัวใจ แก้หายใจติดขัด และแก้คลื่นไส้อาเจียนได้ 7. แมงมุม โลกของแมงมุมมีความซับซ้อนสูงแต่เรามักถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าแมงมุมเป็นสัตว์ดุร้าย เป็นนักล่อลวงที่รอคอยเหยื่อให้มาติดกับ แมงมุมจึงมีชื่อเสียงไม่ดีเท่าไหร่ในระดับสากล ซึ่งคาดว่ามีแมงมุมที่ถูกค้นพบถึง 30,000 ชนิดทั่วโลก ในประเทศไทยพบเพียง 2,000 ชนิด แต่น่าจะมีมากกว่านั้น หากเราไม่อยากให้แมงมุมอยู่ก็ทำบ้านให้สะอาด แต่ถ้าจะให้มันอยู่เราต้องเกื้อกูลได้ แมงมุมบอกอะไรได้หลายอย่าง หากปรากฏใยแมงมุมแสดงว่าพื้นที่นั้นมีต้นไม้ใหญ่หรือพื้นที่สีเขียวมาก